สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ผ้าไตรเนาะของคุณไอซ์ หมื่นที่ ชื่อให้เขียนกับชื่อ ส่งบัญชีมามันไม่ตรงกันผมก็ ไม่รู้ ให้เขียนชื่อไม่รู้เนาะชื่อในบัญชีปัทมาน่าจะเป็น อ่า หรืออะไรเนาะ อ่าก็คือ คุณไอซ์หมื่นทีนะครับแล้วก็ ร่วมถวายผ้าไตรมานะครับจำนวน ไตรนะครับอันนี้ก็คุณไอซ์ก็ ร่วม ซื้อที่ดินถวายให้หลวงตานะครับเป็นเงิน ห้าหมื่น บาทนะครับคุณไอซ์นะครับ ชื่อไอซ์หมื่นทีแล้วก็สายฟ้าและครอบครัวเนี่ย <laughs> ผมก็นี่ครับเขาให้เขียนมาแบบนี้เนาะเขาพิมพ์มาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ ซื้อที่ดินถวายหลวงตาแล้วก็ซื้อผ้าไตรนะครับให้เขียนชื่อไอซ์หมื่นทีแล้วก็สายฟ้าและครอบครัวเนาะครับเนาะ มาถึงก็ซื้อมานะครับเนาะ จำนวนนี้จะได้ไปถวายหลวงตานะครับเนาะ ถวายให้หลวงตาต่อครับ แล้วก็มี ของคุณ สุ สุรัตน์นะครับผลไพบูลย์คุณมิ่งขวัญนะครับเนาะนี่ก็สุรัตน์ไพบูลย์คุณมิ่งขวัญคุณ ประยูนนะครับเนาะประยูนและบุตรหลานนะครับ นะก็คุณประยูนและบุตรหลานนะครับเด้อ แล้วก็เมียไปก่อนเนี่ยบ่าวถินก็ ต้องขอโทษขออภัยนะ อันนี้บ่าวถินลืมลืมลืมถ่ายไว้นะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ที่ให้บ่าวถินไปซื้อมาแล้วก็ คือเราไปถินลืมลืมจริงๆว่าคือเราก็ไม่ คิดว่าจะไม่ทันอ่าไม่คิดว่าไม่ทันก็คือสุพิษเนาะสุพิษให้เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับสุพิษเนาะ ครับอันนี้ก็น่าจะอยู่ต่างประเทศนะครับบ่าวถินขอกราบขออภัยแล้วก็มีของ คุณสอนชัยไหนเนาะคุณสอนชัยไปทางไหนแล้วบัดนี้ คือเฮียมาแล้ว <laughs> ไปไหนเนาะคุณสอนชัยบัดนี้ สอนชัยอยู่ไหนเนาะสอนชัย อ่าตายไหนอะคุณสอนชัยอะ อ้าว อ๋อนี่ไง ครับสอนชัยสอนชัยเปรม อ่าเปรมฤดีเลิศนะครับเนาะ ครับฝากซื้อมา แล้วก็มีคุณ อะไร ธารารัตน์นะครับธารารัตน์ มีใครเนาะ มีคุณ วันพุธนะครับเนาะสองร้อยบาทรวมมานะครับแต่นั้นก็ อืมบาทินก็ ลืม มันเขียนไม่ทันเนาะต้องกราบขอโทษขออภัยดีนะครับเนาะ คุณดารุณีนะครับ ครับคุณดารุณี สิริวัลนะครับเนาะคุณสิริวัลนำเด้อครับเด้อ ขอโทษขออภัยนะครับคุณสิริวัลนำครับผม แล้วก็ส่งมาจากไหนเนาะนี่ครับผม อันนี้ก็ถวายนะครับร้อยตำรวจโทสวราชนะครับสวราชแก้วจำปานะครับเนาะนี่ครับผม ร้อยตำรวจโทสวราชแก้วจำปานะครับ อันนี้ก็ของคุณวิรัตนะครับกับบุตรสาวและบุตรชายนะครับ อันนี้ก็คุณบรรจบนะครับคุณบรรจบศรีโยธาคุณ ชยานีเกิดศักดิ์นะครับณเวียงน้อยนะครับ พร้อมบุตรธิดานะครับ แล้วก็คุณ ช่างแม่น้อยหนานะครับ ตามนี้นะครับสุรินทร์นะครับเนาะ ขออนุโมทนาสาธุน้ำด้วยครับเด้อสวัสดีครับเดี๋ยวผมจะถวาย นะ พอดีเพิ่นฝากมา ถวายต่างๆโอเค
จับจับได้ไหม
จำไว้เลยเนาะ ครับผม
เออ เออแต่หลายบ้าง
ครับผม
สาธุ
มาหลายที่ครับผมอันนี้มาจากไหนก็เลย
อะไร
อันนี้ผมมา อันนี้ชั้นเดียวครับผมนี่ก็ชั้นเดียว
เดี๋ยวกันนะ
ครับผมครับ
มันจะเป็น มันจะของมันมันมันจะคล้ายๆกัน
ครับครับ
มีไตอ่ะนะ
เก็บไว้ นะครับผม
มีไต โอ้อันนี้ออกก่อน
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก
อันนี้ออกแล้ว ก่อน
ครับผม เอาสีเหลืองออกเนาะ
อืม ต้องหาตรงนี้
ครับผม แล้วก็เป็น
อะไรไม่ใช่ แต่ว่า อืม อืม นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดียวกันเนาะ
เดี๋ยวก่อนครับผม
อืม
เดี๋ยวเอาจะมีบ้านเดียวครับผม
อืม
ครับ มันมาคือครับผม
อืม
ครับผม มีชั้นเดียว
อืม
แต่นี่คือกันหมดเลย
คือกันเนาะ อะไร
ครับ หนึ่งสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครับผมเป็นสามสิบแต่ คือกันหมดครับ อันนี้สามอันนี้ก็ สี่เจ็ดแปดเก้าสิบครับเอาไว้อยู่นั่นนะครับร่วมกันด้วย คือกันอันนั้นคือกันมาก อันนี้สิคือกัน
พระเนาะ
นะครับ
นี่เลยมามา คนนั้นมัน
ตั้งทั้งหมดเลย
เอาเอาไปไว้พี่หมด
โอ้ย
ซ่อน
เป็น หก สอง สอง
ครับ ครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับขออนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านนะครับที่
สี่ ต้องให้ไป
ร่วมโมทนาถวายผ้าไตรแล้วก็
ครับ
ปัจจัยทุกอย่างนะครับก็ขออนุโมทนาครับสาธุครับ